Setup นี้นะคะเป็น setup เดียวกับที่นุชได้เคยทำคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วนะคะ คือกล้องเว็บแคมตัวเดิมค่ะ แล้วก็กล้อง iPhone ตัวเดิมค่ะ ใช้โปรแกรม IRIUN เหมือนเดิมเชื่อมต่อแบบไร้สาย แล้วก็บันทึกด้วยโปรแกรม OBS Studio จากคลิปนั้นนะคะ คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าคุณภาพนะคะ ภาพวิดีโอจากกล้องเว็บแคม Logitech C เก้าสองสอง เนี่ย ดีกว่าภาพที่ได้จากกล้องมือถือ ทีเนี้ยหลายคนค่ะ รวมทั้งนุชด้วย ก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราใช้โปรแกรมแบบเสียเงินเนี่ย ใช้ IRIUN ตัว Pro เนี่ย ภาพที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง จะคุ้มเงินหรือเปล่า ไปลองดูกันค่ะ เอามือถือออกมาก่อน ก่อนอื่นเรามา subscribe โปรแกรม IRIUN กันก่อนดีกว่า นี่ ตอนนี้หน้าจอเป็นแบบนี้ Buy now ราคาเท่าไหร่จ๊ะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท กดเลยค่ะ เราได้ IRIUN Pro มาละ ทำไมสีมันเปลี่ยนไปอ่ะ เรา set white balance auto อยู่ มันก็เลยเป็นจะอี้กะ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะ set up นะคะ ได้ทั้งที่มือถือด้วย แล้วก็ที่ตัว พี ซี ด้วยแหมเดี๋ยวเราไปเซตที่ พี ซี กันดีกว่า เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ที่เดิมก่อน ไอ เอส โอ ตอนนี้ auto อยู่ เมื่อกี้ อ๋อ อันนี้คือ auto อันนี้คือ manual manual โอ้โห เอาสักเท่าไหร่ดีอ่ะ เอาสักประมาณนี้ก่อนไหม set up อะไรได้อีกบ้าง อันนี้คือ shutter speed น่าจะเป็น shutter speed นะ ใช่ใช่เป็น shutter speed เอาสักหกสิบแล้วกันลากยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันน่าจะพิมพ์ได้เนาะโอ้ย มันไม่หกสิบสักที แล้วมีอะไรเล่นอีกมั่ง White balance auto โอ้แดงแป๊ดเลย เอ๊ะ หรืออันนี้คือ auto อันนี้คือ manual มันปรับ tint ได้ไหมอ่ะ อันนี้คือซูม โอ้ เห็นสิวชัดเลยอ่ะ ค่ะ อันนี้ export ปะ อันนี้กดไม่ได้ ไอ้บวกบวกลบลบเนี่ย อันนี้คือเปลี่ยนกล้อง ไปเห็นกำแพงค่ะ เอากลับมา อ้าว อ๋อ มันไปกล้องอื่นได้อีก ก็คือกล้องหลังมันจะมีสองแบบ มันจะมีแบบกว้างกับแบบปกติ เอาแบบปกติก่อน เดี๋ยวเราไปดูใน OBS Studio ดีกว่าว่าเซตอะไรได้บ้าง OBS เซตไม่ได้เหมือนเดิม Video Format เลือกได้ เอาเป็นอันนี้ประมาณนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็น IRIUN นะคะ IRIUN Pro ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท เทียบกับกล้อง Logitech C เก้าสองสอง ส่วนในเรื่อง frame rate นุชว่าไม่น่าจะต่างจากเดิมนะ ในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท หรือว่าจะเป็นเวอร์ชั่นฟรีนะคะ คือเราสามารถใช้กล้องเว็บแคมได้ใช้ในการประชุมออนไลน์ได้ โดยที่เราไม่ต้องซื้อกล้องเว็บแคมเพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้กล้องเว็บแคมไม่บ่อย หรือว่าคนที่สตรีมเกมนะคะ แล้วอยากลองดูว่า เฮ้ย ถ้าเราจะใช้กล้องเว็บแคมเนี่ย มันอะไรมันจะเป็นยังไง เราจะรู้สึกยังไง เพื่อเป็นการประกอบการพิจารณาค่ะ ก่อนที่เราจะลงทุนซื้อกล้องเว็บแคมสักตัวหนึ่งสำหรับอันนี้ที่นุช compare นะคะ ก็คือกล้องเว็บแคม Logitech C เก้าสองสอง ซึ่งเป็นกล้องเว็บแคมตัวเดียวที่นุชมีเนาะ อันนี้ก็จัดว่าเป็นกล้องเว็บแคมในระดับกลางนะคะ ราคาประมาณ สามพัน บาท ความเห็นส่วนตัวนุชนะคะสำหรับกล้องมือถือเนี่ยที่เราใช้แทนกล้องเว็บแคมเนี่ย ส่วนตัวนุชมองว่าคือมันใช้งานได้ดีกว่ากล้องเว็บแคมที่ built-in มากับโน้ตบุ๊กหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยอะและอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะจัดมุมกล้องได้สะดวกด้วยค่ะ ไม่ต้องทนมุมเสยเหนียงแบบกล้องเว็บแคมของโน้ตบุ๊กสำหรับคนที่สนใจโปรแกรม IRIUN นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟรีหรือว่าตัวโปรนะคะ เงื่อนไขค่ะในการใช้โปรแกรมตัวนี้ที่จะใช้มือถือแทนกล้องเว็บแคมเนี่ย ข้อแรกก็คือต้องลงโปรแกรม IRIUN นะคะ ทั้งในมือถือแล้วก็ในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรา ข้อที่สองค่ะ มือถือและเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือโน้ตบุ๊กของเราค่ะ ต้องอยู่ใน network เดียวกันนะคะ ต้องใช้เราเตอร์ตัวเดียวกันค่ะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีคนสงสัยกันนะคะว่าโปรแกรม IRIUN เนี่ยสามารถใช้ไมค์นะคะ กล้องมือถือของเราได้ด้วยหรือเปล่า เดี๋ยว test ให้ดูค่ะ
คำตอบก็คือใช้ได้นะคะ เสียงนี้นะคะเป็นเสียงจากกล้องมือถือค่ะ iPhone สิบสามmini ก็เสียงนุชว่ามันก็อาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าระยะห่างจากนุชกับกล้องเนี่ยนะคะ ก็ห่างกันประมาณหนึ่งช่วงแขนค่ะ